มันมักจะมีเปรตอสุรกาย นะ คือ มารไม่มีบารมีไม่เกิดลูกมันเป็นธรรมดานะครับนิ่งได้ก็นิ่งก็ไม่จำเป็นต้องไปให้ค่าอะไรบางสิ่งบางอย่างรักตัวเองมากๆคนเขาเกลียดทั้งประเทศแล้ว
แล้วนี่เหรอวิสัยของสุภาพบุรุษ คือมันเหมือนเป็นการสร้างกระแสต้องการจะเอาน้องใบบุญมาออก ถ้าไปนั่งฟังรายการมันก็มีการกระแนะกระแหนมาทางที่น้องไนท์คุณหนุ่มเองก็มีที่ส่อเสียดมาทางที่
จากกรณีของน้องใบบุญค่ะ เด็กชายอายุเพียง หก ขวบนะคะที่ได้กลายเป็นข่าวดังในทั่วโซเชียล เหตุขอคุณแม่นะคะบวชตลอดชีวิตขณะที่ครอบครัวเผยว่าน้องใบบุญค่ะเป็นลูกชายคนเล็ก ซึ่งก่อนหน้านี้ลูกชายอีกคนนะคะก็คือน้องฟอร์ดค่ะ ก็ขอบวชไม่สึกเหมือนกันนะคะ โดยครอบครัวยืนยันว่าลูกชายค่ะเป็นเด็กธรรมดาไม่ใช่ผู้วิเศษ อย่างที่หลายคนทราบกันดีนะคะว่าเมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมาทางด้านของพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยค่ะผู้ดำเนินรายการนะคะได้เชิญน้องใบบุญแม่นิมค่ะพ่อสุพัฒน์นะคะพ่อของน้องใบบุญพร้อมด้วยคุณแพรรี่ไพรวัลย์ค่ะมาร่วมพูดคุยกันนะคะซึ่งในเทปนี้ทำให้ชาวเน็ตหลายคนค่ะมองว่าคุณหนุ่มกรรชัยได้หักหน้าทางฝั่งของครอบครัวน้องไนซ์นะคะเข้าไปเต็มๆหรือไม่ที่เชิญน้องใบบุญมาออกรายการเพราะว่าตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ยไม่เคยพูดถึงกรณีของน้องไนซ์เลยนะคะโดยในรายการค่ะคุณหนุ่มกรรชัยได้เกริ่นเข้ารายการนะคะบอกว่ากระแสวันนี้ต้องบอกเลยว่าเรื่องเด็กเนี่ยกำลังแรงแต่วันนี้เป็นเรื่องราวของเด็กคนหนึ่งที่มีกิริยามารยาทแล้วมีการวางตัวน่ารักน่าชื่นชมก็เลยเชิญน้องมาให้ดูเป็นตัวอย่างพร้อมกับบอกว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันสิ่งสำคัญอยู่ที่การขัดเกลาของคนในครอบครัวน้องใบบุญหรือว่าเด็กชายรัฐพลตรงต่อจิตคุณแม่เล่าให้พี่หนุ่มฟังว่าเป็นลูกชายคนเล็กของครอบครัวที่ชอบศึกษาธรรมะและตั้งใจว่าจะบวชตลอดชีวิตแต่เจ้าตัวและครอบครัวยืนยันว่าไม่ใช่ผู้วิเศษเป็นคนธรรมดาทั่วไปแล้วก็ไม่คิดว่าจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ให้ใครมากราบไหว้ขณะที่น้องใบบุญก็พูดหลายเรื่องในรายการที่ทำให้ผู้ใหญ่อึ้งนะคะอาทิน้องพูดถึงเจตนาที่อยากจะบวชและปฏิบัติให้ถึงนิพพานเพราะว่าชีวิตมนุษย์มีแต่หนทางไปสู่ทุกข์ยกตัวอย่างเราไปเล่นกับเพื่อนถึงเวลาที่ต้องแยกกันเราก็เศร้าอันนี้ก็คือทุกข์ด้านของแพรรี่เผยว่าในเรื่องของจินตนาการต่างๆของเด็กเราคงไม่ไปก้าวล่วงแต่ความคิดความอ่านของเด็กๆที่เลื่อมใสศรัทธาตนมองว่าเป็นเรื่องที่ดีในเรื่องที่น้องใบบุญพูดเชื่อว่าคิดอ่านเห็นธรรมได้มากกว่าตนในตอนที่บวชสมัยเด็กๆเสียอีกทางด้านของคุณหนุ่มกรรชัยค่ะได้ถามว่ากรณีที่น้องเป็นแบบนี้เคยถูกคนอื่นติฉินนินทาไหมประเด็นนี้นะคะคุณแม่บอกว่ามีชาวบ้านติฉินนินทาเป็นธรรมดาเวลาเห็นน้องใบบุญศรัทธาในพระธรรมเกินเด็กทั่วไปเขาก็จะเข้ามาคอมเมนต์ด่าแม่บ้างด่าน้องบ้างแม่จะสอนว่าถ้าไม่มีคนมาติฉินนินทาเราเราก็จะไม่รู้เลยว่าเราเป็นคนแบบไหน ไม่รู้ว่าจะปรับปรุงตัวอย่างไร แล้วเวลามีคนมาคอมเมนต์เข้ามาด่าก็จะอ่านให้ลูกฟังเพื่อทดสอบเขา แล้วเวลาเขารู้สึกอะไรเนี่ยเราก็จะได้บอกเขาได้ ถ้าเราไม่ให้เจอแบบนี้เขาก็จะไม่มีภูมิ เราอยากให้เขามีภูมิรับได้ในทุกๆเรื่อง คุณหนุ่มกรรชัยได้ถามน้องใบบุญนะคะว่าเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งเจ้าตัวค่ะก็บอกว่าไม่โกรธค่ะให้อภัยเขา เพราะว่าคนที่ด่าถึงเวลาก็เป็นทุกข์ ขณะที่ทางแพรรี่ค่ะก็ได้แทรกมาบอกว่าคอมเมนต์หนึ่งในรายการเนี่ยต้องฟังน้องพูดบ้างนะคะ คอมเมนต์ที่ไม่น่ารักด้านของพี่หนุ่มกรรชัยค่ะก็ก้มไปอ่านคอมเมนต์แล้วก็บอกกับน้องใบบุญนะคะว่าเป็นธรรมดาลูกมันมักจะมีเปรตอสุรกายมารไม่มีบารมีไม่เกิดลูกมันเป็นธรรมดาพร้อมกับลูบหลังด้วยความเอ็นดูนะคะ จากนั้นค่ะก็ได้ถามน้องใบบุญนะคะว่าถ้าเขาให้เป็นอาจารย์เนี่ยเป็นไหมอาจารย์น้องใบบุญเอาไหมด้านของน้องใบบุญค่ะตอบเสียงชัดเลยนะคะว่าไม่เป็นครับทำเอาคุณหนุ่มกรรชัยเนี่ยอุ๊ยแรงนะคะถามกลับว่าทำไมล่ะมันดีนะคนนับหน้ากราบไหว้นะเป็นอาจารย์ ซึ่งน้องใบบุญค่ะได้ส่ายหน้าแล้วก็บอกว่าไม่เอาครับ แล้วพอถามว่าเรื่องอนาคามีเนี่ยคือใครนะคะรู้จักไหมน้องใบบุญบอกว่าคือเทวดาที่ไม่มาเกิดอีกแล้วเป็นชาติสุดท้ายพอถามว่ามันมีกรณีพิเศษไหมน้องก็ส่ายหน้าต่อมาคุณหนุ่มกรรชัยนะคะก็ได้ถามชื่อจริงๆของน้องอีกครั้งนะคะซึ่งน้องใบบุญเนี่ยก็ได้บอกชื่อจริงพร้อมกับลงท้ายด้วยหางเสียงว่าครับคุณหนุ่มกรรชัยนะคะก็เลยคุยกับพ่อแม่ประเด็นนี้ว่าเขาชอบพูดครับครับเนี่ยคุณพ่อคุณแม่สอนให้ต้องพูดมีครับใช่ไหมก่อนที่จะหันหน้าไปมองแพรรี่นะคะแล้วบอกว่าเขาสอนลูกเขาดีนะด้านของคุณแพรรี่นะคะก็สวนกลับมาทันทีว่ามันเป็นเรื่องปกตินะคะบุตรธิดาต้องอยู่ในโอวาทของพ่อแม่ในเรื่องที่พ่อแม่สั่งสอนแล้วมันเป็นเรื่องคุณงามความดีก่อนที่จะเหน็บแรงบอกว่าแต่แปลกใจอย่างหนึ่งตอนนี้สังคมมันวิปริตพ่อแม่บางส่วนอยู่ในโอวาทลูกไม่กล้าดุด่าว่ากล่าวตักเตือนลูกเวลาเห็นลูกทำอะไรที่มันไม่ถูกไม่ต้องไม่ใช่จนลูกเนี่ยมีพฤติกรรมที่ไม่น่ารักจากนั้นคุณแพรรี่นะคะก็ได้ถามว่าถ้าสมมุติว่าคนที่อายุมากกว่าน้องใบบุญมากราบเอาไหมด้านของน้องใบบุญนะคะได้ตอบว่าไม่เอาครับใบบุญเป็นเด็กอยู่เป็นเด็กแล้วมีผู้ใหญ่มากราบเนี่ยมันเสียมารยาทเด็กก็ต้องไหว้คนอื่นครับไม่ใช่ให้ผู้ใหญ่มาไหว้เด็กจากนั้นคุณหนุ่มกรรชัยนะคะก็ย้ำว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการขัดเกลาของครอบครัวไม่ใช่การชี้นำอันไหนที่ไม่ถูกไม่ควรก็ต้องบอกเตือนเขาขณะที่อีกหนึ่งคำถามสำคัญจากคุณหนุ่มกรรชัยค่ะที่ถามคุณแม่ว่าเคยคิดว่าลูกตัวเองเนี่ยเป็นผู้วิเศษไหมซึ่งน้องใบบุญและคุณแม่นะคะก็พูดตรงกันว่าน้องไม่ได้เป็นผู้วิเศษไม่ได้มีอภินิหารเพียงแต่ว่าสนใจใฝ่ธรรมะน้องใบบุญเองเนี่ยยังบอกว่าสิ่งพิเศษของน้องเองมีสองอย่างเลยก็คือกินเก่งกับดื้อบ้างบางครั้งทำเอาคุณหนุ่มกรรชัยแล้วก็คุณแพรรี่นะคะยิ้มชื่นชมตาเป็นประกายกันเลยทีเดียวต่อมาคุณหนุ่มกรรชัยก็ได้เผยในรายการแบบเปิดใจนะคะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่เจอเด็กมาเยอะนะคะเพราะว่าทำรายการดาวินชีเด็กค่ะเพราะฉะนั้นผมพอจะมองออกว่าในมุมของเด็กเขามีมุมมองของเขายังไงแล้วเด็กแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันจริงๆแล้วเด็กบางคนเนี่ยจะมีแนวทางของเขาเองเป็นตัวของเขาเองเรามีหน้าที่บอกว่าทางนี้มันถูกอย่าพูดแบบนี้อย่าทำแบบนี้อย่าก้าวร้าวกับผู้ใหญ่เรามีสิทธิ์ที่จะชี้ทางแบบนี้แต่ไม่มีสิทธิ์ไปกำหนดว่าเขาจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้เพราะว่าไม่อย่างนั้นเด็กจะเสียเพราะว่าพอโตขึ้นไปเนี่ยคนที่ซวยก็คือเด็กเมื่อมองย้อนกลับไป โลกยังมีเด็กเก่งกว่าเรามากมายแต่เราถูกปลูกฝังว่าเก่งที่สุดเขาจะรู้สึกท้อแล้วก็กลายเป็นผู้ใหญ่ที่ดูแย่ไปเลยด้านของคุณแพรรี่ได้พูดเสริมนะคะว่าพ่อแม่เหมือนไม้ใกล้ฝั่งแต่ลูกเหมือนผลไม้ที่ต้องเติบโตแล้วก็สุกงอมแต่ว่าพ่อแม่หลายคนเนี่ยเลี้ยงลูกโดยวิธีการ spoil ตอนที่เด็กยังอยู่กับพ่อแม่มันไม่ได้มีปัญหาหรอกค่ะแต่ว่าโลกของเด็กเนี่ยมันไม่ใช่โลกแค่อยู่ในบ้านเขาจะต้องเติบโตแล้วก็ไปใช้ชีวิตกับคนอื่นในโลกที่มันกว้างใหญ่ที่มีความเชื่อแล้วก็ทัศนคติหลากหลายสิ่งสำคัญเขาต้องมีภูมิที่เยอะเท่าที่จะมีได้เพื่อที่จะได้เอาชีวิตรอดได้ถ้าไม่สอนลูกเรื่องการบูลลี่การใช้คำวาจาแบบไหนน่ารักแบบไหนก้าวร้าวสังคมข้างนอกเขาไม่ใช่คนที่จะไปเข้าคอร์สปฏิบัติธรรมไม่ใช่คนที่พร้อมจะกราบไหว้ถ้าพ่อแม่ไม่สั่งสอนลูกในวันที่ยังสามารถทำหน้าที่ได้ต่อให้คุณไม่สอนเขาวันนี้สังคมก็จะต้องสั่งสอนเขาอยู่ดีและในช่วงท้ายของรายการค่ะคุณหนุ่มกรรชัยก็ได้ถามความคิดเห็นของคุณแพรรี่นะคะว่าสุดท้ายประเทศเราเนี่ยที่มีลูกเด็กเล็กแดงนะคะการมีธรรมะเข้าไปสอนเด็กด้วยเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมด้านของคุณแพรรี่ค่ะได้กล่าวนะคะว่าเด็กคนหนึ่งเกิดมาบนโลกใบนี้เขาไม่ได้เกิดขึ้นมาเพราะว่าถูกส่งมาเองไม่ได้เกิดมาพร้อมด้วยสัญญารู้ด้วยธรรมะจิตประภัสสรแบบที่เขาจะสามารถนึกคิดเองได้เด็กทุกคนเติบโตท่ามกลางสภาพแวดล้อมการอบรมเลี้ยงดูของมารดาบิดาไม่งั้นพระพุทธเจ้าจะไม่บอกว่าพ่อแม่คือมิตรในบ้านถ้าเด็กสามารถเรียนรู้อะไรด้วยตัวเองพระพุทธเจ้าจะไม่สอนให้มารดาบิดาอบรมสั่งสอนลูกแต่เพราะว่าเด็กทุกคนต้องเติบโตโดยพ่อแม่ฉะนั้นพ่อแม่คือกัลยาณมิตรคนแรกของลูกถ้าคุณไม่สั่งสอนลูกคุณหรือคุณไปป้อนอะไรในสิ่งที่มันไม่น่ารักให้กับลูกคุณลูกคุณก็จะโตตามแนวทางนั้นนั่นแหละแม่ปูถ้าเดินไม่ตรงอย่าหวังว่าลูกปูจะเดินตรงเป็นไปไม่ได้ค่ะนอกจากนี้นะคะในรายการกับท่านผู้ชมน้องใบบุญนะคะยังได้สอนทำหลายครั้งค่ะที่มีคนมาปรึกษานะคะว่าเป็นทุกข์จังเลยทุกเรื่องนั้นทุกเรื่องนี้อยากจะบอกว่าสุขเกิดแล้วก็ดับไปทุกข์เกิดแล้วก็ดับไปนอกเหนือจากนี้ไม่มีซึ่งคุณแพรรี่นะคะก็ได้บอกว่าสิ่งที่น้องใบบุญพูดมานี้ถ้าหากบวชเป็นพระถือว่าเป็นความรู้ระดับมหาแล้วเพราะว่าคำสอนเป็นคำสอนในพระธรรมบทหลายคนเนี่ยเชื่อกันว่าให้หมั่นสร้างบุญสะสมบุญไว้เยอะๆแต่ว่าคำสอนจริงๆไม่ใช่คนเราเนี่ยหากปล่อยวางทุกข์ต้องปล่อยวางสุขด้วยลอยบาปแล้วก็ต้องลอยบุญด้วยต้องไม่ยึดติดกับสิ่งใดขณะที่ทางด้านของคุณหนุ่มกรรชัยก็ทิ้งท้ายด้วยการถามคุณแม่นะคะว่ายืนยันนะครับว่าลูกไม่ใช่ผู้วิเศษแล้วก็ยืนยันใช่ไหมว่าจะไม่มีการเอาเด็กไปนั่งสอนทำให้ใครซึ่งแม่นะคะก็ได้บอกว่าไม่มีค่ะพร้อมกับอธิบายเรื่องคลิปนะคะว่าอาจจะมีคนเข้าใจผิดค่ะว่ามีการไปกราบน้องนะคะแต่จริงๆเนี่ยแค่บอกว่าสาธุให้กับธรรมที่น้องกล่าวนะคะซึ่งคุณหนุ่มกรรชัยค่ะก็บอกกับแม่เรื่องนี้นะคะว่าไม่เป็นไรแม่เชื่อผมมารไม่มีบารมีไม่เกิดอยู่ที่ว่ามารมาในรูปแบบไหนนิ่งได้ก็นิ่งไม่จำเป็นที่จะต้องไปให้ค่าบางสิ่งเราก็ควรที่จะให้ค่ากับสิ่งที่มีค่าอันไหนไม่มีค่าก็มองให้เป็นอากาศธาตุพร้อมกับหันหน้าไปมองคุณแพรรี่แล้วก็ถามนะคะว่าถูกไหมแพรรี่ก่อนที่คุณหนุ่มกรรชัยค่ะจะปิดท้ายรายการด้วยประโยคที่ว่า ฝากไว้สำหรับทุกๆคนรักตัวเองให้มากๆคนเขาเกลียดทั้งประเทศแล้วที่ทำเอางานนี้คุณแพรรี่ค่ะถึงกับร้องอุ๊ยกันเลยทีเดียวและจากประเด็นนี้เองค่ะท่านผู้ชมล่าสุดทางด้านของแม่นกนะคะคุณแม่ของน้องไนซ์ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวทันทีค่ะว่าแล้วคุณหนุ่มแทนที่จะออกมารับผิดชอบที่บอกว่าน้องเนี่ยอ้างตัวเป็นพระพุทธเจ้าไม่เป็นความจริงคุณหนุ่มกลับมาประกาศออกสื่อเอามาออกสื่อว่าจะตามหาเด็กคนนี้เพื่อให้รางวัลมันก็เลยเกิดเป็นกระแสเด็กคนนั้นคนนี้มาพูดกับน้องไนซ์ถึงขั้นมาท้าต่อยแล้วนี่หรอวิสัยของสุภาพบุรุษมันเหมือนสร้างกระแสและตรงนี้น้องบอกไว้แล้วว่าจะเกิดเหตุการณ์ตรงนี้ไปดูหลักฐานที่แอดมินคุยกันเลยน้องบอกเอาไว้หมดในส่วนเรื่องของน้องใบบุญเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งที่ต้องการให้น้องใบบุญมาออกถ้าไปฟังรายการเนี่ยมันก็มีกระแนะกระแหนมาที่น้องไนซ์หลายช็อตเหมือนกันไม่ว่าจะแพรรี่กระแนะกระแหนมาถึงน้องไนซ์พูดจาส่อเสียดหรือแม้แต่คุณหนุ่มเองที่ส่อเสียดมาทางพี่ฟังดูให้ดี
คุณหนุ่มเนี่ยแทนที่จะออกมารับผิดชอบแทนที่จะบอกว่าที่เด็กเขาบอกว่าน้องอ้างตัวเป็นพุทธเจ้าไม่เป็นความจริงคุณหนุ่มกลับประกาศออกสื่อเอามาออกสื่อแล้วบอกว่าจะตามหาเด็กคนนี้เพื่อให้รางวัล
ค่ะ เออ
มันก็เลยเกิดเป็นกระแสว่าเด็กคนนั้นคนนี้มาพูดว่าน้องไนท์ถึงขนาดมาท้าต่อย แล้วนี่เหรอวิสัยของสุภาพบุรุษเออบางเด็กออกมาท้าต่อยอ่ะ คือมันเหมือนเป็นการสร้างกระแสแล้วตรงเนี้ยน้องบอกไว้ก่อนแล้วว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ตรงนี้คือ
เออ
ไปดูหลักฐานที่แอดมินคุยกันเลยน้องบอกไว้หมดอ่า
โอเค โอเค แล้วสุดท้ายแม่มีอะไรจะฝากสังคมไหมคะบอกสังคมไหมสั้นๆเลยค่ะคุณแม่
อืม ส่วนในเรื่องของน้องใบบุญเนี่ย มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ต้องการจะเอาน้องใบบุญมาออกถ้าไปนั่งฟังรายการมันก็มีการกระแนะกระแหนมาทางที่น้องไนท์ หลายช็อตเหมือนกันไม่ว่าจะแพรรี่กระแนะกระแหนมาที่น้องไนท์พูดจาส่อเสียดหรือคุณหนุ่มเองก็มีที่ส่อเสียดมาทางพี่ ลองไปฟังดูให้ดี
ทางด้านฝั่งของครอบครัวน้องใบบุญค่ะก็ได้ให้สัมภาษณ์ประเด็นนี้เอาไว้นะคะกับสื่อค่ะหลังจบรายการโหนกระแสหลังโซเชียลนะคะมีการเอาครอบครัวไปเปรียบเทียบกับครอบครัวของน้องไนซ์คุณแม่นะคะได้บอกว่าไม่ได้กังวลอะไรค่ะเพราะว่าคนเรามีความรู้สึกรักเกลียดมีชอบแล้วก็ไม่ชอบแต่เคยบอกตั้งแต่แรกว่าอย่าเอามาเปรียบเทียบกันเพราะสุดท้ายแล้วก็สงสารเด็กเด็กไม่รู้อะไรเลยทั้งสองคนผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยก็เอาไปเปรียบเทียบทั้งที่แม่ก็บอกว่าอย่าเอาไปเปรียบเทียบกันเพราะว่าเข้าใจในหัวอกความเป็นพ่อแม่ของน้องไนซ์เหมือนกันพ่อแม่ทำหน้าที่ปกป้องลูกทุกคนแม่จึงอยากให้คิดแบบนี้ว่าเรารักใครเราก็ไปทางคนนั้นไปติดตามคนนั้นอย่าเอาไปเปรียบเทียบกันแล้วก็อย่าเอาเด็กสองคนเนี่ยมาเป็นเครื่องมือมาด่ากันแบบนี้ซึ่งแม่จะไม่ตอบโต้อะไรเพราะเชื่อว่าทุกคนมีสิทธิ์ปกป้องตัวเองรักลูกทุกคนอยากที่จะให้กำลังใจทางครอบครัวน้องไนซ์แล้วก็ฝากถึงแฟนคลับและผู้ใหญ่ทุกคนว่าอย่าเอาน้องใบบุญไปเปรียบเทียบเลยที่พูดวันนี้ไม่ได้อยากจะโจมตีใครแต่ที่พูดคือสิ่งที่ครอบครัวเราเป็นเรียกได้ว่ามีเรื่องราวให้ถกกันสนั่นไม่จบจริงๆนะคะสำหรับดราม่าของน้องไนซ์ค่ะหลังจากนี้นะคะจะมีประเด็นอะไรผุดขึ้นมาอีกไหมก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปทาง TOP DARA ไม่พลาดนำมาอัปเดตอย่างแน่นอนค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ อ่ะอ่ะอ่ะยังไม่หมดจ้า อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะ